ปิดท้ายกันที่แชร์เกี่ยวกับขโมยค่ะเรื่องนี้คุณหมอท่านหนึ่งที่เป็นผู้หญิงของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นลง
ค่ะ
Facebook เอาภาพจากกล้องวงจรปิดที่เห็นหน้าของโจรเนี่ยมาเผยแพร่เลยช่วยกันหาโจร
เห็นอย่างชัดเจนเลยทีเดียวค่ะให้ช่วยกันหาคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไปตามมหาวิทยาลัยนะคะอันนี้คือคณะแพทยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ค่ะ
ตามมหาวิทยาลัยก็จะมีห้องพักอาจารย์แต่ละห้องแล้วก็จะมีระบบการรักษาความปลอดภัยที่ค่อนข้างแน่นหนาอย่างที่นี่ต้องใช้คีย์การ์ดเข้าไปแล้วบุคคลคนนี้เข้าไปได้ยังไงมาดูพฤติการของเขากันค่ะคือแพทย์หญิงเอื้อมแขสุขประเสริฐนะคะท่านเป็นอาจารย์หมอท่านบอกว่าคนคนนี้เนี่ยแต่งตัวคล้ายๆช่างที่ทำงานภายในมหาวิทยาลัยด้วยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อาคารเรียนรวมชั้น 5 ภาควิชาอายุรกรรมคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นปกติตึกนี้ต้องใช้คีย์การ์ดแน่นอนว่าบุคคลภายนอกเนี่ยเข้าไปไม่ได้แต่คนร้ายเนียนค่ะคือพอมีคนเขาแตะคีย์การ์ดปุ๊บเดินเข้าไปนี่เดินตามเข้าไปติดๆเลย หนึ่งคือใช้วิธีการเนียนเดินตามหลังเข้าไปทีนี้พอเข้าไปได้ก็ไปเปิดตามห้องพักอาจารย์เราเองถ้าสมมติเราเป็นอาจารย์เราก็มั่นใจว่าระบบการรักษาความปลอดภัยมันดีเยี่ยมเราก็วางของมีค่าอะไรเอาไว้ในห้องทำงานเอาไปเยอะแยะมากมายในส่วนของอาจารย์เองเนี่ย MacBook หายนะคะข้อมูลบทความต่างๆที่เขียนเอาไว้หายไปด้วยพาสปอร์ต2เล่มมีรายงานเด็กนักศึกษาแพทย์มีข้อสอบมีบัตรเครดิตมีเงินอีก200 ยูโรด้วยกันค่ะลองฟังเสียงของแพทย์หญิงเอื้อมแขค่ะ
จริง ๆ แล้วประตูผ้าจะต้องถูกเปิดโดยคีย์การ์ดแต่ว่าอาศัยจังหวะ ที่คนเปิดประตูคาไว้ แล้วหลังจากนั้นโจรก็จะประมาณว่าเดินเข้าไปผ่านห้องธุรการซึ่งจริงๆมีคนอยู่ ซึ่งห้องของหมอเนี่ยจะเป็นห้องที่อยู่ตรงปลาย แล้วมันค่อนข้างจะลับตานิดนึง พอเดินเลี้ยวเข้าไปในเวิ้งนั้นจะมีห้องอยู่3ห้อง คิดว่ามันคงค้นของไป2ห้อง เพราะห้องหนึ่งปิดอยู่ค่ะ แต่ห้องของหมอเนี่ย พอมันจะเปิดประตูไว้ตลอดเวลาก็เลยเข้าไปเพราะทั้งหมดเนี้ยใช้เวลาน่าจะสักประมาณ10 นาทีหลังจากนั้นก็เดินเนียนหิ้วกระเป๋าออกมา
เนี่ยแหละค่ะแต่ว่าเห็นหน้าชัดเจนมากๆเพราะฉะนั้นใครคุ้นหน้าคุ้นตาแจ้งไปได้ที่มข.หรือว่าไปแจ้งที่สภ.เมืองขอนแก่นก็ได้นะคะจะได้ติดตามตัวได้เร็วๆ
ขอให้จับให้ได้ค่ะแหมกล้ามากเลยนะไปขโมยของคุณหมอ
ค่ะ เดินเนียนเข้าไปค่ะ
7:34 นาทีเรื่องเล่าเช้านี้เราพักกันก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามข่าวกันต่อค่ะ
ค่ะ